นอกจากนี้เมื่อฝูงบิน B2 Spirit เริ่มเข้าสู่น่านฟ้าอิหร่าน เรือดำน้ำของสหรัฐยังได้เริ่มยิงขีปนาวุธโทมาฮอว์กหลายสิบลูก เข้าโจมตีเป้าหมายและสร้างความสับสนให้กับระบบป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายอิหร่านทันที ขณะเดียวกันฝูงบิน B2 Spirit ยังได้รับการคุ้มกันจากเครื่องบินรบล่องหน F-35 ที่บินนำหน้าจำนวนหนึ่งเพื่อระแวดระวังเครื่องบินรบและภัยคุกคามจากขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศของฝ่ายอิหร่านด้วยจนกระทั่งเมื่อฝูงบิน B2 Spirit ทั้ง 7 ลำบินเข้าสู่เป้าหมาย ทั้งหมดก็จัดการปล่อย GBU-57 ที่บรรทุกมาลำละ 2 ลูก รวม 14 ลูก โดยแต่ละลูกมีน้ำหนักประมาณ 3,000 ปอนด์หรือประมาณ 14,000 กิโลกรัม และมีศักยภาพเจาะทะลุคอนกรีตได้ถึง 18 เมตร ก่อนระเบิด ซึ่งได้ถูกนำมาใช้ปฏิบัติการจริงเป็นครั้งแรกลงสู่โรงงานผลิตอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านทันที โดยหลังปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นฝูงบิน B2 Spirit ทั้ง 7 ลำก็บินรวดเดียวถึง 17 ชั่วโมง เพื่อกลับฐานทัพอากาศไวแมนทันที โดยในระหว่างนั้นกองทัพสหรัฐได้มีการยิงขีปนาวุธโทมาฮอว์กเข้าใส่เป้าหมายต่างๆในอิหร่าน รวมกันกว่า 75 ลูก เพื่อสร้างความสับสนอย่างต่อเนื่องด้วย ขณะเดียวกันทางฝ่ายสหรัฐยืนยันว่าตลอดระยะเวลาประมาณ 25 นาทีที่ฝูงบิน B2 Spirit ทั้ง 7 ลำ บินเหนือน่านฟ้าอิหร่านนั้น ทั้งหมดไม่ได้ถูกตรวจพบจากระบบป้องกันภัยทางอากาศ หรือเครื่องบินรบของอิหร่านแต่อย่างใด และนั่นคือหลักฐานที่ชัดเจนว่า B2 Spirit ยังคงขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจโดยไม่ถูกตรวจพบเอาไว้ได้ต่อไป